ที่สี่เราเก็บไว้ดีนะครับ ไม่เกินนะครับหรือจะเกินนิดหน่อยก็ไม่ว่ากัน เสร็จแล้วปั๊บเอามากองไว้ในร่ม น้ำหมักโดยการอัดปืดไปเลยน็อกเลย ครับผมน้ำหมักที่ผมราดเหมือนกับกองปุ๋ยขี้หมูให้ดู ราดบนนั้นเลย
ราดเป็นกองหรือสเปรย์เอาครับ
ราด ราดเป็นกองเลยแล้วแต่สาดมั่วเลยสาดสี่สาดห้าไปเลยทิ้งไว้
ไม่ต้องผสมใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
กะกะเอาใช่ไหมครับ
ใช่ สาดทั่วไปบนกองให้หมดเลยให้ทั่ว เสร็จแล้วทิ้งไว้เฉย จนฝ่ามันจะคลายความร้อน
ครับ
ไม่ว่าอุณหภูมิข้างนอก ถ้าอุณหภูมิข้างนอก 60 องศา ข้างในก็ต้องให้มันได้ 60 องศา ที่มันใกล้เคียงกันพอประมาณ
ถึงจะใช้ได้
แต่ไม่ใช่ว่าคอยถึง 60 องศานะ ที่ผมพูดคือภาพรวม
จับข้างนอกกับเอามือจิ้มเข้าไปต้องเท่ากัน
พอประมาณ
โอ้จะไม่วูบเลยนะเนี่ย
อันนี้ยังร้อนอยู่หน่อยๆ
ร้อน
เนี่ยผมจับดูเมื่อวานมันร้อนมากเลย
ร้อนเพราะยังไม่ค่อยดี
ขนาดในกระสอบยังร้อนเลยฮะเมื่อวาน
ยังไม่ค่อยสู่ดี
ไม่ไอ้ที่ปุ๋ยเมื่อวานที่อยู่ในถุงมันทำไม ไม่ทิ้งไว้เฉยๆเลยครับ
ร้อนครับเพราะว่ายังไม่ได้กระบวนการแต่ว่าพอดีอะจากนี่ไปถึง โคเลย
อีกกี่วันนะครับ พอเอามาอยู่ตรงนี้แล้วอ๋อจนมันเย็นอย่างเดียว
จนป่าเย็นอย่างเดียว นะครับ แต่ทีนี้เราคอยไม่ได้นี่เมื่อเขาเร่งมา เขาก็รู้ แต่ว่าคือ
เขาจะเอา
ระยะทางจากนี่ถึงนู่น
เย็น
ก็พอประมาณนะครับ โดนอากาศโดนอะไรโดนความเย็นบ้างเดี๋ยวก็จะเย็นนะครับ แต่จำผมไว้ดีนะครับ ปุ๋ยที่ดีต้องมีกลิ่นเหมือนกับเห็ด ขอเน้นคำเดิมเหมือนกับเห็ด 2ไม่ร้อนเกินไป นะครับ 3ไม่แฉะ แค่นี้ใช้ได้แล้วครับ พอประมาณที่เรามี ผมไม่ได้บอกว่าเราใช้น้ำหมักเท่านั้นลิตรเท่านี้ลิตรที่เราใส่ไปได้ที่พอประมาณใช่ครับ
เทนี่ไว้คลุก
ไม่มีต้องมาหลักเกณฑ์อันนั้นตวงเท่านี้ อันนี้ตวงเท่านั้น ใช่ครับ
ทำลูกบอม
หรือความชื้นประมาณ 45% หรือพอประมาณ นะครับ เสร็จแล้วปั๊บเราก็ไปใช้แต่ปลาส่วนก็ใส่ก็บอกแล้วเนาะใส่แบบไหน ใช้แบบไหน นะครับ
ไอ้ที่ใส่น้ำหมักไปแล้วไม่ต้อง
เคยทำปะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเวลาเรา
เคยทำปุ๋ยหมักปะ
ผมเคยทำสวนแม่โจอ่ะ
เนี่ยเราล่าไว้บนกอง
เนี่ยมันต้อง
ไอ้ปุ๋ยหมักไม่กับกอง
เราก็
มี
อะฮะ
นั่นปั๊บเราก็เอากระจอบตักลงมาหรือไม่โคตักลงมา
ฝ้าขาวๆเนี้ยถึงจะใช้ได้
แล้วก็คลุกเคล้ากันแล้วนะ
อืม
ใช่ป่ะ
แต่ทีแรกเลยก็เคยทำ
ถ้าไม่มี
อันนี้มันเป็นช่วงเรียกการน็อกเลย
เนี่ยแบบอย่างเงี้ยแหละฮะ
ไม่ว่าปุ๋ยผงปุ๋ยจะเป็นยังไงก็แต่มันจะตัด
แต่ก็กลับมากลับไปบ่อยไม่ได้รู้ตรงเรื่องตรง 21 วันแต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ตัดวงจรละ
อาจารย์ครับถ้าเราเอาปุ๋ยไปใช้โดยที่เราไม่ไปผสมกับดิน
ครับ
สัตว์ดินกี่ส่วนนะดินสี่ส่วน
อ๋ออันนั้นมันตอน
ดินสี่ส่วน
คลุกทีแรกเลยครับทีแรกแรกตอนที่ผสมรำผสมอะไรนะฮะ
ถ้าเราไม่ไปผสมตามถ้าเราไปใส่เนี่ย เราต้องใส่ให้ห่าง
ทีนี้เราไม่เจอแล้วว่าอะไรเป็นรำอะไรเป็นอะไรมันเป็นอันเดียวกันไปหมดแล้วฮะ
ใช่ครับประมาณถ้าต้นพริกเพิ่งปลูกเนาะหนึ่งฝ่ามือ
เพราะมันกำลัง
หรือ
ก็
จะได้ใช้ได้แล้ว
หนึ่งคืบ
คือให้รากพืชออกไปหา
ฮะ นี่แค่รอหายร้อนเฉยๆเนี่ย
ใช่
ที่มันเย็นเนี่ยแบคทีเรียมันตายอ่ะ
ไม่ตายครับ เขาหมด อายุแล้ว ตรงนี้แต่เขาไม่ถึงขนาดตาย เขาหมดอายุตรงนี้การทำงานของเขา เขาพัก หลังจากที่ว่าเขาไปเจออีกหนึ่งกระบวนการเขาจะไม่ร้อน แต่ว่าเปลี่ยนจากสภาพร้อนกลายเป็นเย็น เหมือนกับตรงนี้ เจไปหยิบลูกระเบิดจริง
โคนี่มันฝันทำอะไรไม่ได้ แสดงว่าต้องมีนะโคเนี่ย
มันจะได้ทำไง <laughs> จะได้ขับ
ฮะ ต้องมีไมโคร
ฮะ
โอ้กว่าจะได้ไมโครก็อีกหลายแสนเหมือนกันนะ แต่ของท่านผู้ใหญ่เข้าไปได้เพราะ
นี่ลูกระเบิด
ใช้ได้อยู่แล้ว
อินทรีย์ นะครับ
ไอ้ฟางนี่ก็
นี่ผม SCG มาวันนั้นมาจาก น่าจะเป็นชุดไหนที่มาผมนะ มีมาแล้วผมไม่ได้มีมานะครับอยากปั้นก็เลยทำให้ดู อันนี้ก็คือจะมันปุ๋ยหมัก แล้วก็มีดำ จากที่ว่าปั้นนะก็อาการแบบนี้ร้อนๆเพราะเราที่ทำแต่ที่มันเย็น เพราะมันคลายความเย็นแล้วไงแต่ถามว่าในเนี้ยจุลินทรีย์ตายไหมไม่ตาย
อ๋อมันคือตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ปั้นตั้งแต่ตอนที่มันมีความชื้น 45%
ใช่ครับผสมน้ำหมักกับรำแค่นี้เอง
แล้วต้องเพิ่มด้วย
ไม่มีแค่น้ำหมักกับรำ
เพิ่มจากอันนี้
ใช่ครับแค่นี้เองแล้วก็มาปั้นเป็นลูกแบบนี้เสร็จแล้วหนึ่งลูก กินเนื้อที่1 ตารางเมตร รอบด้าน
โยนลงน้ำ
บำบัดน้ำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน หนึ่งลูกกินเนื้อที่1 ตารางเมตรอันนี้1 เมตร2 เมตร รอบตัว ใช่ไหมครับเสร็จแล้วปั๊บ น้ำกูก็ไม่เสียแล้ว ไอ้ที่เหลือทำยังไง
ก็พี่ยอมคนต้นไม้
ไปใส่โคนต้นไม้ได้ไหมได้ครับ ไม่ต้องครับเจาะน้ำขุดดินนะเนาะแหมเจาะน้ำ ขุดดินที่ต้นไม้ให้ห่างมาหน่อยหนึ่งเจาะดินเป็นรูอันนี้หย่อนตึ๊บ น้ำหมักราดกลบดิน แค่นี้เดี๋ยวรากไม้มากินหมดแล้ว แต่ต้นหนึ่งใส่ได้นะครับถ้าต้นไม้ใหญ่ใส่ได้ประมาณ3 ลูกเท่านั้นเอง อย่าเกินนะ เกินตายหาอีก ใกล้เกินไปก็ตาย
ที่คุณครูบอกน้ำเพิ่มน้ำหมักกับแกะดำเหรอ
ลำ ไอ้ที่ขาวๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจุลินทรีย์นะ ที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากร้อนๆอ่ะจับดูสิ
เขา ร่วมด้วยกันด้วย
ดูได้ปะ
ได้ ทุบเลยอ่ะทุบเลยไม่เชื่อว่าผมใส่อะไรไง
ร้อนดูเมื่อกี้นะ ไม่ร้อน อ๋อ ก็มันปล่อยมันแห้ง
ใช่ไหมเนี่ยมันแห้งแต่มันไม่ตายแต่ทำไมมันกินเนื้อที่ได้ถึง1 ตารางเมตร
มันร้อนแล้วมันก็เหนียวตัวอย่างอาบน้ำ
ใช่ครับแต่เมื่อนั้นยื่นมันให้มันนานๆไปนะครับเรากลัวจุลินทรีย์มันจะเสื่อมหรืออะไรเพราะพวกนี้มันต้องการความชื้นแห้งเกินไปปั๊บก็จุ่มไปในน้ำหมัก
ไม่ได้เวลา
แล้วพอมันก็จะทำงาน
เห็นไหม ครับเนี่ยตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพ ทาง SCG สั่งผมไว้ให้มาทำที่นี่1 ล้านลูกแต่มีหน่วยงานอยู่1หน่วยงาน พวกวิ่งเครื่องบินเนาะ ไอ้ที่มาแป้งนั่นนะ ออกมาพูดทีวี โอ้ยเนี่ยเอาไปเที่ยวในกรุงเทพให้เกิดมลพิษ ใช่ไหม ใช่ไหมใครดูข่าวแล้วจำให้ดีเลย มันมีอยู่คนเดียวแหละไอ้ที่ว่าบังสูงอ่ะ เอาเนี่ยไปเฟี้ยงบอกมลเกิดมลพิษเกิดฝุ่นเกิดหาอะไรสารพัด แต่ถ้าไม่เฟี้ยงครับกรุงเทพเน่าทั้งกรุงเทพ
แล้วสรุปได้เอาไปเฟี้ยงมาครับ
เฟี้ยงครับผมไม่เชื่อมันก็มันขัดแย้งกับผมอยู่ไง มันรู้ไม่จริงเหมือนกับที่บอกว่าไอ้ลงเฟซลงอะไรกันต้นไม้ต้องกินอาหารทางใบตรงนี้เขารู้ไม่จริง สมัยก่อนที่ผมทำงานที่นี่เป็นวิทยากรที่นี่ในชุด30คนแรก มีทีมงานเอาผมไปลงเฟซ แต่ผมไม่ได้เป็นคนตอบ คนอื่นตอบแทนตอบตอบตอบพอผมไปรู้เข้าผมสั่งเลยลบทิ้งเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงสั่งให้ลบทิ้ง ตอบในสิ่งที่ไม่ถูกแล้วใครคนเสียครับ ผม ใช่ไหม ใครอยากรู้อยากอะไรอย่าไปดูในเฟซเลยถามผมเถอะ หรือโทรมาถามก็ได้
อาจารย์มีเบอร์ไหมคะ
ก็ให้มีเนาะมี
ค่ะเบอร์อะไรคะ
089ครับ
089
247ครับ
247
4897ครับ
4897
ครับสมชาย อ้าวแล้วหิวไหม
ไม่หิว
ผมว่าให้ผมพักเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ